วันนี้คุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิต นอกจากเรียนหนังสือแล้ว ขอให้คุณจงลงทุนกับทักษะอื่นๆด้วย คุณรู้แล้วว่าวิธีสร้างผลลัพธ์ได้ดีที่สุดคือ การลงทุนกับตัวเอง และเรียนรู้จากคนชั้นหนึ่ง คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราควรเรียนรู้อะไรดี สิ่งที่เราควรเรียนรู้มีสองอย่างคือ หนึ่ง เรียนรู้ทักษะอาชีพหลัก สิ่งนี้คือเรื่องพื้นฐานที่สุด คุณต้องมีความรู้เกี่ยวกับอาชีพหลัก เพื่อสร้างผลลัพธ์ให้ดียิ่งขึ้น สอง เรียนรู้ทักษะอื่นๆ นอกจากทักษะเกี่ยวกับอาชีพหลักแล้ว คุณต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ นอกเหนือจากนั้นด้วย คนเราจะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อมีความรู้กว้างขวาง เช่น การทำธุรกิจ การลงทุนการขาย การหาลูกค้า การตลาด การสร้างทีม การบริหารเวลา การสื่อสาร การสร้างแรงบันดาลใจ และการจูงใจ อะไรต่างๆที่จำเป็นกับอาชีพของคุณ ตราบใดที่คุณทำไม่ได้ คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้กับมัน เพราะมันคือสิ่งที่จะทำให้คุณร่ำรวยได้ และเกิดผลลัพธ์ได้ การที่คุณจะไปเรียน คุณต้องเรียนกับคนโค้ชครูที่ประสบความสำเร็จแล้ว มีผลลัพธ์แล้ว นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง คุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลาที่จะลองผิดลองถูกให้เสียเวลาเสียเงินเสียความรู้สึก